สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ทีมงานแต่งซิ่งแต่งหล่อทั้งรถขุดและรถดั้มครับ ว.เจริญทรัพย์ ซีรีส์ 500 พี่น้อง เจอทางช่างจัดให้หน่อย สีชมพูหวานแหววครับ ดูหลายๆ มุมครับ นี่ก็เปิดบ่อประมาณ โอ้ เบียดๆ 2 ไร่นะครับ ใหญ่มาก sumitomo sh130-6 หรือว่ารุ่น 6 หรือว่าตัวท็อปเลยครับนะ ที่ลืมบอกไปว่ารุ่นนี้ก็จะมีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ครับนะ ก็ค่อนข้างจะมีความเร็วสูงนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้ หรือว่ารุ่น 6 ครับ ใหม่ล่าสุด ซีรีส์ 500 ออกสีส้มๆ นะครับ ตั้งรับ ก็เป็นงานขุดแล้วก็เอาไปถมที่ครับ รถดั้มน่าจะเที่ยวหนึ่งนี่ ค่าตัวนี่วิ่งประมาณ 200 ครับ ต่อเที่ยว ดูความแรงของเครื่องแล้วก็เฟืองท้ายครับ ระบบเกียร์ โชว์ความแข็งแกร่งครับ ไม่ต้องเร่งก็ไปได้ครับ โอ้ อู่สงวนศักดิ์ครับสร้างคันนี้ อู่สงวนศักดิ์จัดให้ มาดูน้องโม่ครับ หรือว่า sumitomo sh130 รุ่น 6 ถือว่ารถขุดขนาด 13 ตันที่มีความคล่องตัวสูงนะครับ มีความเร็วสูง มีความประหยัดสูง เครื่องยนต์ก็อย่างที่รู้กันครับ sumitomo นั้นใช้แต่สี่สูบ หรือว่าใช้อีซูซุพี่น้อง ตัวนี้สี่สูบเทอร์โบ common rail ใช้แต่ common rail ครับ ถ้าเป็น 210 ก็จะใช้ 4HK นะครับ อันนี้ 4JJ ก็เป็นที่รู้กันนะครับ มันจะมีเครื่องยนต์อีซูซุ common rail กับ direct ครับนะ ส่วนผลิตหรือว่าประกอบที่อินโดนีเซียครับนะ ที่อินโดนีเซีย ใบแท็กก็ 70 เซนนะครับ โรลเลอร์ 7 ตัว แคเรียร์ 1 ตัว เจาะเข้าไป นี่ก็ถ่ายจากมุมไกลนะครับ 0.60 ลูกบาศก์เมตร บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมใน สีก็สีอาจจะเป็นกล้วยหอมหรือว่า กล้วยหอมนะครับ สีเหลืองจะสดใสมากครับ ถ้าคล้ายๆ เหลืองดอกคูณก็ว่าได้ครับนะ เหมือนมาร์ค 3 สมัยก่อน กดเข้าไป บูมอาร์มนี่ยาวนะครับ ยาว โหลดดันนี่ 7.64 เมตรนะครับ ถือว่ายาวทีเดียว หลอดไฟ 6 ดวง ส่องข้างหน้า เครื่องยนต์ Isuzu CJJ ปั๊ม K7V นะครับ คายาบ้าตัวเดิน ท่อไอเสียใหญ่ติดกับฝาปิดเครื่องเลยครับ เห็นว่ากันเวลาฝนตกครับนะ ฝนตกแล้วน้ำไม่เข้าเครื่องนะครับ ก็มีค่ายเดียวที่ทำขึ้นมานะครับท่อไอเสียจะใหญ่ เวลาเราเปิดฝาเครื่องก็จะติดไปกับฝาเครื่องเลยครับนะ เวลาน้ำฝนเข้ามาก็จะไม่เข้าครับนะ น้ำจะออกบนเครื่องไปเลยครับนะ จะไม่เข้าท่อไอเสียเข้าไปนะครับ ก็มีค่ายเดียวที่ทำ หมายถึงว่าถ้าเราถอดดึงฝาปิดเครื่องก็จะท่อไอเสียข้างในก็จะเป็นโล่งครับ ยิงตรงเลย ตัวนี้จะครอบแล้วก็มีโค้งออกมาครับ แต่ว่าถ้าดึงหรือว่าถอดออกเลยก็จะท่อไอเสียก็จะตรงขึ้นมาครับ ยิงทะลุบนฟ้าเลยนะครับ นี่คือความพิเศษของเขานะครับ ส่วนระบบอื่นก็โดยรวมถือว่าโอเคครับนะ ถือว่าหล่อทีเดียวครับสำหรับ Sumitomo ทำไมถึงเซาะดินหรือว่าเปิดหน้าดินหรือว่ากดหรือว่าขุดรออย่างนี้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นก้อนครับ เวลารถไถดันอยู่ที่ถมจะง่ายน้องจะง่ายนะครับ จะง่ายต่อการดันและปรับนะครับ ดินจะไม่เป็นก้อน นี่ครับเขาเดินเคลียร์อย่างนี้เลย เคลียร์รอเลย แล้วเดี๋ยวน่าจะเจาะชั้น2ครับนี่ครับดูผลงาน น่าจะเจาะชั้น2บ่อนี้น่าจะมีการน่าจะคือเจ้าของบ่อหรือว่าเจ้าของนาน่าจะได้สระหรือว่าได้บ่อฟรีครับ แล้วก็อาจจะได้เงินด้วยครับนะได้เงินด้วย น่าจะมีการซื้ออาจจะไร่ละหมื่นสองหมื่นอะไรว่ากันไปครับนะโดยที่คุณได้สระและเราได้ดินนะครับก็ไม่ว่ากันสนใจ Sumitomo ก็1642ครับนะศูนย์กลางโอ้รถวิ่ง 7-8 คัน เริ่มมาแล้วครับรถดำก็โอ้นี่ก็อู่สวนศักดิ์ครับซีรีส์500คันนี้ นี่ครับ เป็นรถดำเก่าญี่ปุ่นนะครับ หัวแชสซีมาแล้วก็สร้างโดยคนไทยสีแล้วก็สร้างกระบะขึ้นมาโรโบคอปครับ ตัวนี้น่าจะพลังม้าเยอะที่สุดในบ่อครับ240พลังม้านะครับ ทำสีชมพูโรโบคอป240ใช้ 6HK ครับนะ 6HK 1บุกไปน้องบุกไป อากาศร้อนปกติครับที่บุรีรัมย์ มีทั้งฝนแล้วก็ทั้งร้อน <laughs> จัดครับจัดรอ ไม่ปราณีใครครับ240ตัวนี้ ก็วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็มีรถดำขับกันหากินได้ครับหากินได้ ส่วนเท่าแก่ก็ออกรถขุด รถดำจะวิ่งร่วมครับ จ้วงเข้าไป รถขุดก็น่าจะค่าตักน่าจะประมาณ80 บาทครับ ตักใส่ดำนี่นาทีเดียวครับเต็ม ซีรีส์500น่าจะ JO8C ครับปัจจุบันก็มี JO8E JO7E นะครับเป็นคอมมันเร็ว สุดๆครับสุดๆ ผ่านครับผ่าน นี่ก็จัดว่ารอครับโรโบคอปดิ สวยครับสวย เข้าประกวดได้เลยครับ <laughs> เดี๋ยวเทียบกับ แต่ละคันก็รอๆทั้งนั้นครับ <laughs> อยู่สงวนศักดิ์เป็นส่วนใหญ่ คันนี้ใส่คอกมาเลยครับ ซีรีส์500นี่ ส่วน sumitomo ก็ตักเอาตักเอาไม่ต้องจ้วงเอาวันนี้น่าจะ กว่าจะถึงเย็นนี่ไม่ต่ำกว่า150เที่ยวแล้วครับ รถดำก็20เที่ยววันหนึ่ง ประมาณ สุดที่นี้ครับ โอ้แฝดพี่น้อง โอ้โชว์ความแข็งแกร่ง ผ่านครับ นี่ก็สุดเด็ด โอ้สีคันนี้ก็สวยครับ แต่ว่ายังแต่งไม่เต็มสูบครับ วันนี้นี่103หรือว่า sumitomo น่าจะ 10,000ครับสบายๆวันนี้ ถ้าตัก100เที่ยวก็ 8,000 ครับ ถ้าตัก200เที่ยวก็ 16,000 เชื้อเพลิงน่าจะอยู่ประมาณ 3,000 ครับ 2,500 ถึง 3,000 ยืนลักษณะนี้ก็จะประหยัดนะครับ ส่วนรถดำก็โอ้เชื้อเพลิงยาง 8.25 R16 เครื่องยนต์ก็จะอยู่ที่ซีรีส์500นี่ JO8C JO8E JO7E ครับนะ แรงมาก็บวกลบคูณหารก็ 210 240 นะครับ สร้างโดยอู่สงวนศักดิ์ ส่วน sumitomo ก็จะจำหน่ายโดยลีดเวย์ครับอ้าวจัดวันรอครับแบบเรียบๆ ปอเจริญทรัพย์เฮียป้อมจัดให้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ